ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พาไปที่กาฬสินธุ์ไปดูความคืบหน้าคดีของน้องปอนครับไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วน้องก็จมน้ำสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยเกิดจากอะไรยังไม่สามารถตอบได้พาไปติดตามเพิ่มเติมในล่าตีแผ่เค้นความจริงครับ
นี่คือภาพสุดท้ายของน้องปอนวัย สิบหก ปี นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ขณะกำลังร่วมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของโรงเรียนฐานบัวตูมบัวบานซึ่งเป็นฐานลงไปทำกิจกรรมในน้ำเช่นเดียวกับฐานหลบระเบิดฝึกให้มีความรักความสามัคคีกันในกลุ่มก่อนที่จะจมน้ำและเสียชีวิต ครูประจำฐานในฐานบัวตูมบัวบานยืนยันว่านี่เป็นรูปสุดท้ายที่น้องปอนสมัครใจร่วมทำกิจกรรมโดยไม่มีใครบังคับ
ดูน้ำเพื่อนเขายืนขึ้นตัวเขานั่งลง
น้อง
น้ำมันอยู่ขนาดนี้ของเพื่อนใช่ไหมคะ ก็แสดงมันไม่ลึกนะคะ
น้องคือคนไหนคะ
คนที่นั่งเสื้อสีส้มค่ะ
เสื้อสีส้มอันนี้คือน้องอยู่ที่บัวตูมบัวบานอยู่
ข้างบนสุด ค่ะ
อันนี้คือฐานบัวตูมบัวบานที่มีการล็อกแขนกัน
ค่ะ ไม่มีการล็อกแขน
บัวตูมก็ไม่มีการล็อกแขน
คือมาจับมือกันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะจับมือกันเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
จับมือวิ่งเข้าร่วม
ค่ะ
ออกไปวงกลม
ค่ะอย่างนั้นนะคะ
หลายคนสงสัยเอ๊ะกิจกรรมนี้เพื่ออะไรคะ
ก็คือความสามัคคีกันเฉยๆค่ะ
ขณะที่ครูประจำฐานหลบระเบิดซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุยอมรับว่าไม่ได้นับจำนวนเด็กหลังทำกิจกรรมเสร็จแต่ก่อนปล่อยให้เด็กลงน้ำได้แจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัยและหากใครไม่พร้อมให้รอเพื่อนอยู่ริมตลิ่ง
คือเราก็คุยแล้วว่าไม่ให้ลงถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นหรือไม่ร่วมกิจกรรมก็คือไม่ให้ลง หรือจะเป็นว่าเขาอยากสนุกกับเพื่อนไหมแต่ถ้าเป็นว่าเขากลัวน้ำ แล้วโบตุมวานเขาก็ลงอยู่
นี่ถามถึงความรู้สึกหน่อยเครียดไหมคะเพราะว่าตอนนี้คือมันมันโยงไปว่าเออน้องเขาน่าจะเสียตอนที่เขาปฏิบัติอยู่ที่ฐานของครู
อ่า เครียดมากครับเครียดมากครับ อ่าก็ไม่นอนไม่หลับเลยแหละทั้งคืนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนครับ ก็เครียดอยู่ครับ
แม้ว่าครูจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแต่ทางครอบครัวยังติดใจและไม่เชื่อว่าลูกจะสมัครใจลงน้ำเพราะเป็นคนกลัวน้ำ
อยากให้น้องกลับมา คันหูจังสิแม่ไม่ให้น้องไป
เจ็บปวดเนอะหัว แม่อยากจะให้ทางโรงเรียนรับผิดชอบยังไงบ้าง
อยากให้คันรับผิดชอบได้อยากให้เขาออกจากหน้าที่ไปเลยบ่ต้องให้มีเลยบ่ต้องให้ คู่สุยุผู้นี้ทุกนี่ ให้ออกจากหน้าที่ไปเลยคันเฮ็ดได้
แม่โกรธเขาไหม
โกรธ
ผู้อำนวยการโรงเรียนยอมรับว่าหลักสูตรเข้าค่ายลูกเสือฐานหลบระเบิดเป็นการเรียนรู้ที่ปรับมาจากหลักสูตรสากล โดยที่ไม่ได้แจ้งหรือรายงานให้เขตพื้นที่การศึกษาได้รับทราบ
เครียดหรือกดดันไหมคะกับกับตอนนี้ที่กระแสแรงมากเลยกดดันทาง
ถามว่าผมกดดันไหมผมก็ไม่ค่อยกดดันแต่ผมเสียใจกับลูกหลานมากกว่า
อืมแล้วแล้วเรื่องนี้กิจกรรมนี้เขตการศึกษารู้ไหมคะ
ก็เป็นเป็นลักษณะ กิจกรรมนี้จะคือเรากิจกรรมแข่งขันเราก็ไม่ได้เราไม่ได้ออกนอกพื้นที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้รายงานเราไม่ได้ออกนอกพื้นที่ถ้าเราออกนอกพื้นที่ไปเราก็จึงจะรายงานในกิจกรรมอะไรบ้างไปเวลาไหนวันค้างคืนไหมลักษณะนี้
หนูเข้าใจถูกไหมคะว่าฐานหลบระเบิดเป็นฐานที่ทางโรงเรียนปรับขึ้นมาเอง
ก็ครับครับก็น่าจะพอพอก็
ไม่ได้รายงานเขตพื้นที่การศึกษา
ครับก็น่าจะใช่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบในจุดที่พบร่างน้องปอนซึ่งอยู่ห่างจากริมตลิ่ง หก เมตร ระดับน้ำลึก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ขณะที่ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนคดี ควบคู่ไปกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสองมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเหตุเศร้าดังกล่าวเป็นความหละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่โดยต้องรายงานผลภายในเจ็ดวัน ชัยวัฒน์ ชานิกรประดิษฐ์ถ่ายภาพนรพร พจน์จำเนียรข่าวช่องวัน รายงาน
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ